สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9 yin นะคะ วันนี้ทีมงานก็ อยู่กับระบบบันทึกเรื่องราวเจียงหนานนะคะ ซึ่งก็ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ตัวระบบนี้มันจะคล้ายๆกับ quest อลหม่านหุบเขาคนโฉดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเนื้อเรื่องของ quest บทนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เผื่อใครที่เป็นสายเสพเนื้อเรื่องแต่ว่ายังไม่สามารถรับ quest ได้นะคะ การรับ quest นะคะอันนี้จะต้อง ไปที่ซูโจวนะคะ พิกัด 528394 หรือว่าตรงบริเวณนี้นี่เอง พอเราวิ่งไปถึงนะคะ ถ้าเราผ่านเงื่อนไขอะไรเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าสู่ cutscene รับ quest ได้เลย แต่ว่าข้อควรระวังนะคะ อย่าให้ quest ในตัวเกินมากเกินไป ก็คือ quest เรามันจะอยู่ที่ 25 ไหมคะ ใช่ปะ 25 quest นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ พยายาม อย่ารับ quest จนถึง limit เพราะบางที quest มันเต็มแล้วเราจะไม่สามารถรับ quest ตัวนี้ได้นะครับ คือปัญหาที่เจอคือเข้า cutscene ไปแล้วนะคะ แต่ว่า quest ไม่ตามมาด้วย อันนี้ก็คือแก้ไขเบื้องต้นก็คือการลองเคลียร์ quest แล้วก็กลับฉากเลือกตัวละครอีกทีนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ก็ติดต่อมาทางทีมงานนะคะ แต่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะคะ อย่าพยายามให้ quest เต็มนะคะ ปะลุย เราเดินเข้าไปกัน เดี๋ยวทีมงานต้องเพิ่ม status ซะหน่อยนะคะ อันนี้ เอามาไล่ตีคนเฉยๆ จะเข้า cutscene แบบนี้นะคะ เฮ้ย เดี๋ยวทีมงานขอทำ status สักครู่หนึ่งนะคะ โอเค พิชิตไคอี้เฟิง ท่านตามข้ามาตลอดทางไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไร ดูอายุเจ้ายังน้อยเหมือนจะเพิ่งรู้จักเด็กคนนี้ ข้าว่าท่าทางของเจ้าน่าสงสัยเสียจริง ต้องเป็นคนที่หลอกเด็กไปขายแน่นอน เอาวะ skill ที่ทีมงานใช้นะคะ เป็น ลืมทารานะคะ ของสำนักเทียนซานเนาะ <laughs> กระจอกสิ้นดี เดี๋ยวแป๊บนึง ทำมันไอ้นี่ quest ได้ไหม โอเค ไม่ใช่อะไรมันจะได้ดูง่ายๆนะคะ นะ ฟังอาว่างเล่าเรื่อง สนุกจัง พี่ชายคนนี้ไม่ใช่คนเลวหรอก เมื่อกี้อาว่างหาพี่สาวไม่เจอก็เลยร้องไห้ พี่ชายเห็นข้าร้องไห้ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนกับข้าตลอด แถมยังซื้อพุทราเชื่อมให้ข้ากินด้วย นี่ไม่มีใครสอนเหรอคะว่าห้ามรับของจากคนแปลกหน้า โอ้ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เจ้าเป็นใคร จอมยุทธน้อยข้าขอโทษจริงๆ สุภาษิตว่าไว้ไม่ตีกันก็ไม่รู้จักกัน ก็แค่เรื่องเข้าใจผิด ข้าไม่เก็บมาใส่ใจหรอก จอมยุทธน้อยเหรอวะ <laughs> เห็นเจ้ายอมช่วยเหลือเด็กน้อยที่ไม่รู้จักกัน นับว่าเป็นคนมีน้ำใจมาก ข้าชื่อไคอี้เฟิง เป็นนักกระบี่เร่ร่อน บ้านแตกสาแหรกขาดตั้งแต่ยังเด็ก พลัดหลงกับพี่สาว หากจอมยุทธน้อยไม่รังเกียจต่อไปเราเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้ข้าได้รับจดหมายเชิญจากประมุขยุทธจักรกำลังจะไปร่วมการแข่งขัน ชนรุ่นใหม่ยุทธจักร โอ้ ได้เป็นเพื่อนกับท่านไคนั่นเป็นสิ่งที่ข้าปรารถนาอยู่แล้ว จะว่าไปก็บังเอิญข้าได้รับจดหมายเชิญจากประมุขยุทธจักรเหมือนกันเราไปด้วยกันไหม นะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาประมุขยุทธจักรกันนะคะ โอ้ ไม่ชอบเลยอ่ะ มันมืดน่ะ <laughs> อุ๊ยไปหมดตึกสายฝนนะสักครู่นะคะ อุ้ย งานมาพอดี อันนี้เราก็เข้า cutscene มานะคะ พอมาถึงฉากของหยานอยู่แล้วนะคะ เราก็คุยกับไคอี้เฟิง ไคอี้เฟิง เจ้ามีเรื่องอะไรกัน ที่แท้การแข่งขันชนรุ่นใหม่จัดเพื่อหาลูกเขยให้จวนประมุข ยุทธจักรหรอกหรือ ตอนนี้ยังมีเวลาลองแอบเข้าไปสืบเรื่องของจวนยุทธจักรกันสักหน่อย หากลูกสาวของประมุขยุทธจักรหน้าตางดงามย่อมเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าหน้าตาอัปลักษณ์เราก็อย่าไปยุ่งดีกว่า ไอ้นี่ body shaming ท่านใครติดคิดรอบคอบเราไปสืบหาความจริงกันเถอะ แหมแต่ลูกสาวประมุขยุทธจักรเลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าได้มาก็ ถ้าได้มาก็ ประมุขตำแหน่งประมุขอยู่ในมือเลยนะเว้ย <laughs> คิดดีๆนะ หน้าตามันกินไม่ได้หรอกนะ ท่านใครนี่คิดไม่รอบคอบเลย เจ้ามีเรื่องอะไร พี่ชายหยุดก่อน ขอถามหน่อยไม่ทราบว่าคุณหนูหลินบุตรสาวประมุขยุทธจักรหน้าตาเป็นอย่างไรหรือ คุณหนูหลินอะไร ประมุขยุทธจักรไม่มีลูกสาวนี่นา อ้าว ประมุขยุทธจักรไม่มีลูกสาวแล้วประลองยุทธหาลูกเขยนี่คืออะไร หมายถึงของกินหรือเปล่า ไข่ลูกเขยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปฟังหลินเทียนหนานเล่าเรื่องกันนะคะ ใส่ว่าหลินเทียนหนานนู่นปะ ไม่ใช่ อ๋อ นี่นี่นี่ข้างล่างข้างล่าง จอมยุทธมีความสามารถดีจริงๆ คิดไม่ถึงว่าผู้เฒ่าออกไปข้างนอกยังไม่เข้าบ้าน ก็ถูกเจ้าอุดไว้ที่นี่เอง นี่คุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย พวกเจ้าไปรวมตัวกันที่โรงฝึกยุทธก่อน ถ้าคนครบแล้วก็จะเริ่มทันที อ๋อ แล้วสรุปแล้วเขาหาคนไปทำอะไรอะ โอเค ฟังหลินเทียนหนานเล่าเรื่อง ขอถามประมุขยุทธจักรการแข่งขันชนรุ่นใหม่จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ งานเกี่ยวกับการแข่งขันชนรุ่นใหม่ จัดการเสร็จแล้ว เจ้าแค่ไปที่โรงฝึกยุทธตามหาผู้ตัดสินก็พอ โอเค ไปหาผู้ตัดสิน เจ้าต้องการเข้าร่วมแข่งขันชนรุ่นใหม่ใช่หรือไม่ ใช่แล้ว เอาว่ะ ลูกศิษย์ร่วมแข่งขัน โอ้โหแดงแป๊ดเลย โอ้โหจิตเย็นเยือกขั้นหนึ่ง อุ้ยเสื้อแพรอุ้ยหูหู skill เสื้อแพรหูหู โอ้ แล้วเราช่างเอา skill มาตอบโจทย์เขามากๆเลยนะคะเขา skill ใกล้เรา skill ชิด อันนี้เป็นซีรีส์ลืมทารานะคะของเทียนซาน อุ๊ย ไม่ต้องดึง อุ๊ย ระวังชื่อหลุด โอ้โหอยากจะดึงมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้โซ่มันยาวมาก <laughs> โซ่ยาวจัดเลย อ๋อ ตัวต่อไปมาแล้วนะคะ ลูกศิษย์แข่งขัน เมื่อกี้เขาใช้ skill เสื้อแพรใช่ไหมคะ ตัวนี้ถือกระบี่ว่ะ นี่แน่ เปิดก่อนได้เปรียบ นางแอ่นหวนคืน น้ำตาวีรบุรุษ ชื่อ skill คุ้นๆจัง กำลังนั่งเดาอยู่นะ ใช้ ulti มาเดี๋ยวก็รู้ เลือดรี ระวังเลือดรีนะคะ โอ้โห แล้ว skill <laughs> skill โคตรตอบโจทย์ กลัวเลือดรีอะ เดี๋ยวเราไปอยู่กลางๆ map หน่อยนะคะ โอ้โห เพิ่งจะดึงกลับมากลาง map ได้ <laughs> เพิ่งจะดึงกลับมากลาง map โอเค ตัวต่อไปมาแล้ว สู้ล้วนนะคะ สู้ล้วน กลับกลืน สะบัดหาง ถือกริดอย่างนี้ สกุลถังหรือเปล่า ใช่ปะ ในมือคือกริดเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ สกุลถังมันกลืนกินนี่หว่า เฮ้ย แลบลิ้น ถังแหละ ถัง <laughs> โอ้ เฮ้ นี่ไงกลืนกิน <laughs> ชัดเลย ปอไม่ชอบแบบสู้ที่มันมีขอบเขตของสนามเลยอะ อุ๊ย ลดความเร็ว คือมันต้องสู้โดยที่แบบว่าเนี่ยดูดิ ชื่อหลุดซะมั่ง <laughs> นั่นไง เฮ้ยท้อใจว่ะ ท้อแท้ กลืนกิน อุ๊ย ตาม <laughs> ปัดกลับไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวชื่อหลุดอีก โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปอหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับบันทึกเรื่องราวเจียงหนานนะคะ ว่าซีรีส์นี้นะคะ <laughs> จะเป็นเนื้อเรื่องประมาณไหน อย่างน้อยก็มีคนเข้าใจผิดว่าหาลูกเขยไปแล้วหนึ่งนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ